สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพอกับเจข้ามสามตัวเต็งเนาะค่ะ วันนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายกองเนาะค่ะ ว่าคุณยายกองเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเนาะค่ะ ตอนนี้เจข้ามกะอยู่บริเวณหน้าบ้านของเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็นั่งทาอยู่นี่ล่ะค่ะ นั่งทาอยู่น้ำกันนี่ล่ะค่ะ กะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม กะเรื่องราวความฝันของคุณยายกองนี่สิเป็นจังใดเนาะค่ะ เข้ากับว่าเป็นการเสียเวลาเข้ากับไปติดตามเรื่องราวความฝันของเพิ่นพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกะได้ยินว่าคุณยายฝันเนาะค่ะ เจข้ามสามตัวเต็งกะเลยลงมาติดตามเรื่องเล่าวลงมาติดตามแนวทางความฝันกับคุณยายเนาะค่ะ ว่าคุณยายนี่สิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะก็ขอให้คุณยายเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านเฮาฟังหน่อยค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่ นอนไป ฝัน ฝันคักฝันแน่ ฝันบายนอนอยู่หน้าพูดว่า แตะกี้ก็นอนอยู่หน้าเถียงมีเถียงน้อยอยู่หน้าแตะกี้
ค่ะ ค่ะ
กะเถียงน้อยกับบ่มีดอกเดียวนี่ก็มันเป็นจังไดจังไดฝันเจียวเถียงน้อยอยู่หน้า
คุณยายไปนอนหน้าปะคะ
ความฝันอันไหนนอนอยู่หน้าเถียงน้อย้
โอ ค่ะ
บัดก็มีสร้างเขาขี่มาน้ำทาง
ค่ะ
ขี่สร้างมาน้ำทางทางเส้นนั้นมันก็เศร้าเลยเป็นทางนั่นล่ะแต่ทางโบราณแต่กี้มันทางเก่าทางแก่
ค่ะ ค่ะ
บ้านเห็นสร้างขี่มาบัดนี้ เพิ่นก็มาเอิ้นใส่ไปก่อนเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ ผู้ใดล่ะขี่ช้างเนาะค่ะ
ก็บ่จักเพิ่นแล้วเป็นคนโบราณ
โอ้ คนโบราณขี่ช้างมาเนาะ
สร้างสองโต
ค่ะ
บาดนี้เมียเพิ่นขี่อันโตหนึ่งผัวเพิ่นขี่ตัวหนึ่งบริบาลเพิ่นย่างน้ำก้นสองคน
อ๋อ ค่ะ
เมียเพิ่นขี่กับลูกผัวขี่คนเดียว
ค่ะ
เพิ่นก็ใส่สุดแบบโบราณ แบบอันสมุนเพิ่นนั่นก็ใส่คือแบบโบราณคือกัน แต่ว่าหันถือถือดาบผู้ละหลวง
โอ้ เพิ่นถือดาบเพิ่นเป็นคนโบราณเนาะ
เพิ่นเป็นคนโบราณ
ค่ะ เพิ่นใส่เสื้อแบบใดค่ะ
เสียบแบบคือโบราณเพิ่นใส่นี่ล่ะแบบคนโบราณคือเพิ่นคือเจ้าคือนายคือข้าราชการนี่ผู้เพิ่นขี่สร้าง
โอ้
ผัวเมียเพิ่นนั่น
เพิ่นมาจักคนค่ะ
เพิ่นมาน่ะเนาะผัวเพิ่นก็ขี่ช้างตัวหนึ่งเมียเพิ่นก็ขี่กับลูกชาย
ค่ะ
ลูกชายยังน้อยๆอยู่ประมาณสองสามปีนี่ล่ะ
โอ้ ค่ะ
บ้านกับบริวารเพิ่นอีกสองคน
พวกบริวารเพิ่นได้ขี่บ่ช้าง
บ่ย่างน้ำก้นช้าง
โอ้ พวกบริวารเพิ่นย่างนำก้นช้าง
บ้านนี้มันเป็นทางเก่าตัวนั้น
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มันก็เป็นไร่เป็นนาเบิดแล้วล่ะทางเส้นนั้น
ค่ะ
บ้านเพิ่นก็ขี่ลัดออกมาทางเส้นใหญ่ถนนเส้นใหญ่เลย
ค่ะ
บ้านนี้ ก็ขี่ออกมาบัดนี้ ยายก็เลยเดียกตาไปเบิ่งเห็นเห็นเลข
ค่ะเห็นเลขอยู่ไสค่ะ
เห็นเลขอยู่อยู่ อยู่ก้นช้างนี่
อ๋อ
เขาตีใส่ไว้อันอันสะโพกช้าง
ค่ะ
เลขตัวแรกนั่นตัวของผัวเพิ่นนั่นกะ เป็นสี่แปดสาม
เลขตัวที่ย่างก่อนสร้างตัวย่างก่อน
แม่น มานี่เลขตัวของเมียเพิ่นนั่นเจ็ดสี่หก
ค่ะเจ็ดสี่หกค่ะ
กะฝันมาจังสีล่ะ
โอ้
บาดนี้เนาะเพิ่นก็มาแต่ทั้งอันส้นประธานพุ่นอยู่ห้วยอยู่ห้องแล้วเพิ่นมาน่ะมันอยู่โทษ บาดหน้าหันก็มีอันนั้น
อยู่คู่โทษบ่
แม่น บาดนี้เพิ่นก็มา
เพิ่นมาแตาไสคะคุณยาย
เพิ่นมาแต่ห้วยหันเดียว
โอ
ก็มีอันส้นประธานน้ำหันอีกดวงเพิ่นมาเฮ็ดไว้
้ แปลว่าเจ้าที่แถวนั้นมาจากคุณยายเนาะ
สงสัยว่าเจ้าที่แถวนั้นเพิ่นสิหนีบ่จักแล้วมันแตกมันแปลนเบิดเดียวเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิดแล้ว
โอ้ ค่ะ ค่ะ มันแตกเบิดแล้วเพิ่นก็สิได้ย้ายหม้องเนาะ
เพิ่นย้ายหม้องนี้เพิ่นเอิ้นสั่งพร้อม
โอ้เพิ่นจะสั่งว่าจังไหนคุณยาย
สั่งมาไปก่อนเด้อเพิ่นว่า
โอ้ฮุบฮุบอันลูกฮุบเมียไป
ฮุบลูกฮุบลูกฮุบเมีย
โอ
มีช้างสองตั้ว
ค่ะ
ย่างนำก้นกันหน่วยหน่ายหน่วยหน่ายไปอุ้ย
แปลว่าเพิ่นสิบ่ได้อยู่แล้วแถวนั้นเนาะ
แม่นเพิ่นบ่ได้อยู่แล้วมันแตกมันแปลนแล้ว
ค่ะ บาดนี้ก็พวกบริวารเพิ่นนั่นนุ่งเสื้ออยู่บ่ค่ะ
นุ่งเบิดทุกคนก็นุ่งแบบคือเพิ่นอันเป็นเจ้าเป็นนายในอัน อันโบราณนั่นติ
โอ้
หมวกก็สีแดงๆก็มีอันอันอันนี้ออกจังซี่
เพิ่นใส่หมวกเป็นใบเป็นใบ
ออกจังซี่ เป็นโบเป็นแบบว่า เป็นจังไดดอกเป็นคือคนโบราณนั่นนะ
โอ้แบบเป็นคนโบราณ
แม่น
อืม บาดนี้เพิ่นย่างไปทางไหนค่ะเพิ่นย่าง
เพิ่นออกมา นำทางเก่าเส้นมาลัดทงหน้าออกมาทางถนนเส้นใหญ่
อืม มองหันแต่ก่อนมันเป็นทางเก่าบ่
เป็นทางเก่าแตะกี้
แต่สมัยโบราณโบราณเพิ่น
ทางเก่าเพิ่นลัดออกมาเข้าเดียวเขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาจก ให้จกหน้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเบิดแต่เฮ็ด ป่าเพียกป่ามันป่ายางเบิดเดียว
แต่ว่าก็แตกเบิดแล้วเนาะคุคุมื้อนี้
แตกเบิดแล้วคุมื้อนี้มีแต่เฮียนคนซ่านคนบัดนี้เถียงไร่เถียงนา
ค่ะ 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 แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดชมทานนี่เพิ่น ย้านเพิ่นก็เลยฮุบกันหนีเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นก็สิบ่เป็นตาอยู่ว่าจักแด้มันมีแต่ขู่แต่คนมีแต่บ่โนด
ค่ะมีแต่พวกมนุษย์เนาะ เพิ่นก็เลยพากัน
เพิ่นก็ฮุบพากันฮุบกันหนี
ฮุบ ฮุบสำมะโนครัวเพิ่นหนีเนาะค่ะ
แม่นเพิ่นย้ายสำมะโนครัวไปนี่ล่ะแม่ก็ฝันซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะคุณยายเพิ่นก็ฝัน
แม่ก็เลยหูเมีย
ค่ะ แต่ว่าให้คุณยายนี่ย้ำตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านเรา
ย่ำตัวแรกเนาะสร้างคนแรกนั่นสร้างตัวแรกนั่นกะสี่แปดสาม
ฟังค่ะ
ช้างตัวที่สองผู้เมียเพิ่นนั่นก็เจ็ดสี่หก
ค่ะ
นี่ล่ะเท่านี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม
อยู่สะโพกอยู่อยู่สะโพกเพิ่นเบิดทั้งสองตัว
เพิ่นตีไว้สะโพกเลยแม่นบ่
แม่น ตัวแรงจึงครึงอยู่
ว่าแม่นตีเบอร์เลยเนาะ
แม่น
ตัวแดงจึงคืนค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชม ความฝันของคุณยายเพิ่นก็มีเท่านี้เนาะค่ะ กะให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชม กะขอขอบคุณคุณยายหลายๆเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสุกๆมันๆผู้เบิ่งก็ให้โชคให้มันเด้อค่ะ
คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายกองเนาะค่ะท่านผู้ชม คุณยายกองนี่เพิ่นฝันเห็นช้างสองตัวเนาะค่ะกับมีคนขี่เนาะค่ะ คนขี่ผู้หญิงกับผู้ชายเนาะค่ะ เป็นผัวกับเมียเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชม ขี่ผู้ละตัวเนาะค่ะ กะผัวเพิ่นขี่ตัวหนึ่งเมียเพิ่นขี่ตัวหนึ่งกับลูกเนาะค่ะ ลูกก็มีลูกน้อยนำเนาะค่ะ ประมาณสองสามปีเพิ่นว่าเนาะค่ะลูกนั่น ก็มีคนย่างตามหลังของช้างมาก็มีเนาะค่ะเพิ่นว่าบริวารเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม บริวารของ อ่ะช้างเนาะค่ะกับ พวกเจ้าของช้างเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็จักเขาสิเอิ้นอีหยังเนาะเนาะค่ะท่านผู้ชมสมัยโบราณเนาะค่ะบริวารเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะตัวเลขเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นแนมไปเห็นก้นช้างเพิ่นก็มีเลขอยู่ในก้นช้างเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เหลือกตาไปเบิ่งเพิ่นเห็น เลขอยู่ก้นช้างเนาะค่ะตัวแรก เพิ่นก็มีเลข สี่แปดสามเนาะค่ะ ก้นช้างตัวแรกก็สี่แปดสามเพิ่นแนมไปเบิ่งค่ะท่านผู้ชม แต่กะช้างตัวที่สองเพิ่นก็แนมไปเบิ่งอยู่ก้นช้างอยู่สะโพกช้างตัวที่สองเนาะค่ะกะ เจ็ดสี่หกเนาะค่ะเจ็ดสี่หกเนาะค่ะกะสิบหกตุลาสองห้าหกหกค่ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กำลังใจเจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ คลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ